ต่อมาเนี่ยจะเป็นสิทธิ์ในการลบข้อมูลส่วนบุคคลนะฮะหรือ right to erasure นะฮะตามมาตรา 33 ก็คือกฎหมายใช่คือกฎหมายเนี่ยกำหนดว่าให้ตัวเจ้าของข้อมูลส่วนบุคคลเนี่ยสามารถใช้สิทธิ์ในการลบทำลาย
เมื่อกี้มีผู้สอนแล้วเนาะ
หรือว่าขอทำให้ข้อมูลในส่วนนั้นเนี่ยมันไม่สามารถที่จะระบุตัวของเขาได้อาจารย์เน็ก
อ๋อก็คือ
ครับผม
สามารถไม่สามารถชี้ไปที่ตัวเขาได้
อืม
ถ้าจะตามกฎหมายก็คือเขาใช้คำว่าอะไรanonymization นะครับ anonymization ขอโทษทีนะครับที่พูดรัวไปนิดนึงเนาะทำให้ข้อมูลนี้ไม่สามารถระบุตัวตนได้นะครับแต่ในส่วนของการระบุตัวตนได้เนี่ยมันก็เคยมีเคสหนึ่งที่เคยเกิดขึ้นที่
ใช่ครับ ใช่ใช่ใช่ ใช่ ก็คือ
อเมริกาถ้าผมจำไม่ผิด
คือรูปผู้ชายฮะที่เราโชว์ไปเมื่อข้างต้นนะฮะที่เราเป็นประเด็นเป็นปริศนาว่าโอเคเขาคือใครเดี๋ยวจะมาเฉลยกันว่าเขาคือใครนะอาจารย์เน็ก
อ๋อ แต่ก่อนหน้านี้คือผมมีนิดนึง
อืม
เรื่อง anonymization เนี่ยอันนี้ผมอยากเมาส์ มันเคย
อืม
มีนะครับในอเมริกาเนี่ย เคยทำข้อมูลให้ anonymization ที่ว่าไม่สามารถระบุตัวตนได้เป็นระบุตัวตนได้
ครับ อืม
ก็คือมันจะเป็นแฮกเกอร์ท่านหนึ่งแฮกมาได้ข้อมูลส่วนนี้มาแฮกจนได้ข้อมูลส่วนนี้มาที่เป็นข้อมูลที่ anonymize และไม่สามารถแบบระบุตัวตนได้แล้วเขาก็ใช้วิธีการพยายามปฏิปต่อหลายๆอย่างเข้ามา
อืม
จากข้อมูลที่ไม่สามารถระบุตัวตนได้เป็นข้อมูลที่ระบุตัวตนได้แล้วไปขาย
อืม อืม อืมครับ
พอขายเสร็จปุ๊บ องค์กรที่โดนนะครับผมจำไม่ผิดน่าจะเป็นองค์กรเรื่องเกี่ยวกับการตลาดนะถ้าผมจำไม่ผิด
อืมครับ
ดันเป็นว่า มันเป็นข้อมูลขององค์กรนั้นพอดี
อืม
พอสรุปว่าองค์กรการตลาดนะผิดและโดนปรับประมาณ
อืม
หลายหมื่นดอลลาร์อยู่ครับผม
อืมครับผม
อันนี้ก็คือคร่าวๆนะครับอันนี้ก็เป็นความเสี่ยงของเรื่อง anonymize เนาะ
ครับผม
แต่ทีนี้ก็จะขอญาตกลับมาที่สไลด์เนาะ
อืมก็คือ จากรูปเนี่ยที่เราโชว์ไปเมื่อข้างต้นเนี่ยเป็นผู้ชายเนี่ยถ่ายรูปคู่กับ
คุณ
Google เนี่ยแล้วก็เลยถามว่ามันมีประเด็นอะไรบ้างประเด็นของเรื่องนี้มันก็คือ คือนายคนนี้เนี่ยเขาชื่อว่ามาริโอคอสเตจาคอนซาเลสนะฮะคือเขาเนี่ยมีประเด็นกับทาง
คอสเตยา
Google ของสเปนอาจารย์เน็กคือเขาเนี่ยทางเขาเนี่ยฟ้อง ทางคุณกอนซาเลสเนี่ยเขาเคยถูกพิพากษานะฮะเรื่องของการขายทอดตลาด
อ๋อก็คือชำระหนี้
เรื่องของทรัพย์สิน เขาเป็นเรื่องเป็นหนี้เรื่องเป็นทรัพย์สินนะครับผม
โอเคครับ
แล้วทาง สำนักพิมพ์ของสเปนแห่งหนึ่งเนี่ยได้มีการเอาข่าวไปลงว่าเขาเนี่ย ถูกฟ้อง
ฟ้อง
อืม
บังคับขายทรัพย์สินไปแล้ว
ใช่ทางกอนซาเลสเนี่ยก็เลยคิดว่าในการที่ข้อมูลเขามันปรากฏอยู่กับ Google Search ไปแล้วเจอชื่อเขาเนี่ยเขารู้สึกว่ามันไม่โอเคเขาก็เลยไปขอว่าเอาส่วนนี้ออกได้ไหมเขาก็เลยฟ้องตัวสำนักพิมพ์ฟ้อง Google สำนักงานใหญ่ฟ้อง Google สเปนเลย
ผลคือ
ผลคือในส่วนของสำนักพิมพ์เนี่ยทางศาลพิพากษาว่า ไอการที่เขาเปิดเผยข้อมูลในส่วนนี้เนี่ยมันเขาทำได้อยู่แล้วตามกฎหมายเพราะว่ามันมีกฎหมายเรื่องของ แรงงานอยู่ว่าให้เปิดเผยข้อมูลในส่วนนี้แต่ว่า
แรงงาน
ไอการที่ลิงก์มีลิงก์แล้วก็นำไปสู่ข่าวของเขาเนี่ย ทางศาลเนี่ยพิพากษาว่า
อืม
ให้ Google เนี่ยลบลิงก์ที่นำไปสู่ข่าวของเขา คดีนี้เนี่ยใครชนะรู้ไหมอาจารย์เอกก็คือทางตัวกอนซาเลสเนี่ยชนะคดี
ใครครับ
ก็คือศาลเนี่ยพิพากษาว่าให้
อืม
Google เนี่ยนำลิงก์ออกไปเลย
แค่นำลิงก์ออกเฉยๆจบ
ใช่ใช่ถูกต้องครับผมก็เลยเนี่ยมันเป็นที่มาของ คือเขาเรียกว่า right to be forgotten คือสิทธิ์ที่จะถูกลืมฮะแต่ว่ามันเป็นที่มาของสิทธิ์ในการลบข้อมูลว่าตัวเจ้าของข้อมูลส่วนบุคคลเนี่ยมันมีสิทธิ์
อ่า
เขามีสิทธิ์ในการลบข้อมูลของตัวเองได้ครับผม
ครับก็คือเจ้าของข้อมูลส่วนบุคคลมาใช้สิทธิ์ว่าขอให้ข้อมูลของเขานะครับถูกลบออกไป ถูกทำให้เป็นข้อมูลที่ไม่สามารถระบุตัวตนได้นั่นเองนะครับผม
อืม อ๋อเดี๋ยวขอเสริมก่อนเมื่อกี้ไอ้หน่วยงานนะฮะหน่วยงานที่ทางคุณกอนซาเลสเนี่ยเขาได้ร้องเรียนเนี่ยมันคือ สำนักงานคณะกรรมการคุ้มครองข้อมูลส่วนบุคคลของสเปนหรือที่เรียกว่า AEPD อืม
AAPD ใช่ไหม อ่าฮะ
ครับผม
ครับผมก็อันนี้ก็เป็น regulator หรือเป็นหน่วยงานในกำกับของเขานะครับเรื่องเกี่ยวกับข้อมูลส่วนบุคคลนะครับ
ใช่ ใช่เขาก็เทียบคล้ายๆกับสคสของบ้านเรานะครับเวลาเรียก
นะครับก็คือ PDPC เรานี่เองนะครับ
ใช่ แล้วสิทธิ์ในการลบข้อมูลส่วนบุคคลเนี่ยสำคัญอย่างไรบ้างกับองค์กรนะอาจารย์เล็ก
อันนี้ผมก็ต้องพูดกันในมุมมองของ ตัวเขาเรียกอะไรตัวเจ้าของข้อมูลส่วนบุคคลนะ
อืม
เมื่อข้อมูลของเขาสิ้นสุดการใช้งานแล้วไม่ว่าจะได้เหตุผลใดก็ตามไม่ว่าถ้าสมมติในองค์กรอย่างเช่น
ครับ
สภาพพนักงานสิ้นสุดแล้วอะไรอย่างนี้
อืม
เขาข้อมูลเขาก็ไม่ควรจะเอามาใช้ในการประเมินผลต่อไป
อืมครับ
นะครับในส่วนขององค์กรเองนั้นข้อมูลที่มันไม่มีความจำเป็นแล้วที่หมดการใช้งานแล้ว
อืม
หากเราลบไปปุ๊บการเก็บข้อมูลของในตัวองค์กรเองนั้นก็จะ สามารถทำงานได้ง่ายขึ้นเพราะเนื่องจากข้อตัว Data ที่ต้องประมวลผลมันน้อยลงนะครับผมนี่ก็คือ
อืม
ข้อดีหรือความจำเป็นของทั้งองค์กรและก็ของทั้งเจ้าของข้อมูลส่วนบุคคล
ครับ
นะครับทีนี้ผมก็เลยอยากจะ แจ้งอาจารย์บอลเล็กน้อยนะครับว่า องค์กรนะครับเมื่อเจ้าของข้อมูลส่วนบุคคลเขาอยากจะลบข้อมูลส่วนบุคคล องค์กรจะต้องลบข้อมูลส่วนบุคคลเขาเมื่อใด จะต้องลบข้อมูลส่วนบุคคลเขาเมื่อใดครับ ที่โชว์มาในกระดานใช่ไหมเอ่ย
ก็ อย่างที่แจ้งไปอะฮะก็คือถ้าหมดความจำเป็นนี่ก็ต้อง ลบข้อมูลออกและต่อมาเนี่ยมันคือเรื่องของ
ครับ
ตัวเจ้าของข้อมูลส่วนบุคคลเนี่ยเขาถอนความยินยอมไปแล้ว
แสดงว่า
และข้อมูลเนี่ยมันยังอยู่กับบริษัทเขาอยู่
อ่า
คืออ่ะโอเคตัวเจ้าของข้อมูลมาขอใช้สิทธิ์ขอความยินยอม ข้อมูลที่คุณเก็บไว้เนี่ยจะต้องลบเพราะว่ามันจริงๆมันก็กลับไปที่ข้อแรกอาจารย์เอกก็คือเมื่อเขาถอนความยินยอมเนี่ยคุณไม่มีสิทธิ์ที่จะใช้ตามวัตถุประสงค์เดิมได้แล้วก็คือมันหมดความจำเป็นนั่นเองอาจารย์เนี่ยก็ต้องลบทิ้ง
ใช่ครับ เพราะว่ามัน ลบไปเพราะว่าเขาบอกว่าฉันไม่ให้คุณใช้ต่อแล้วมันก็ต้องหมดความจำเป็นแล้วข้อมูลดังกล่าวนะ
ใช่ครับ ใช่หมดความจำเป็นใช่จริงๆมันก็ย้อนกลับไปที่ข้อแรก
อ่าฮะ
อืม
ต่อไปครับ
ต่อมาก็คือเรื่องของตัว องค์กรคุณเนี่ยหรือผู้คุ้มข้อมูลส่วนบุคคลเนี่ยใช้ข้อมูลโดยไม่ชอบก็คือ
เช่นยังไงบ้างครับ
เช่นอย่างเช่นคุณเก็บมาเพื่อใช้ในการ อย่างเช่นอะไรใช้เพื่อทำสัญญาแต่ว่าคุณไปใช้เพื่อการตลาดเนี่ยมันถูกใช้นอกวัตถุประสงค์เนี่ยมันไม่ชอบ
อ่า
คุณก็ต้องลบ ทิ้งข้อมูลในการตลาดตัวนั้นออกที่มันมี
คือห้ามไปประมวลผลเรื่องการ
ใช่ครับถูกต้อง
แต่ว่าเรื่องของสัญญาก็ยังใช้ตามปกติเนาะ
ใช่ใช่อาจารย์เอก
ต่อไปครับ
แล้วก็ต่อมาเนี่ยมันเป็นกรณีที่ตัวเจ้าของข้อมูลส่วนบุคคลเนี่ย คัดค้านแต่ว่าทางตัวผู้คุ้มข้อมูลส่วนบุคคลเนี่ยไม่มีฐานในการรองรับ
คือไม่มีหาหรือไม่มีเหตุผลในการรองรับ่เนาะ
ใช ก็ต้องลบทิ้งด้วยต่อมาเนี่ยเป็นกรณีที่ตัวเจ้าของข้อมูลส่วนบุคคลเนี่ยคัดค้านในเรื่องของการตลาดแบบตรง
เออ
คำถามคือแล้วการตลาดแบบตรงเนี่ยมันคืออะไรอาจารย์เน็กการตลาดแบบตรงเนี่ยมันคือการทำตลาดสินค้าหรือบริการเนี่ยลักษณะที่เป็นการสื่อสารข้อมูลหรือว่าเป็นการเสนอสินค้าหรือว่าบริการเนี่ย ที่ โดยตรงต่อผู้บริโภค
อ๋อ
โดยที่อยู่ห่างโดยระยะทางอาจารย์เอกแล้วก็มุ่งหวังเนี่ยให้ผู้บริโภคแต่ละรายเนี่ยตอบกลับเพื่อซื้อสินค้าหรือบริการจากผู้ประกอบธุรกิจ
ผู้ประกอบธุรกิจคนนั้น
ตัวอย่างเช่นอะไรบ้างถ้าพูดอย่างนี้อาจจะไม่เห็นภาพอาจารย์เอก
อ่า
ตัวอย่างเช่นการคุณยิงโปรโมชั่นผ่าน
จะเรียกว่า อีเมลแล้วกัน
อีเมลผ่านอีเมล
จะเรียก Google Ads ก็ไม่ใช่
ครับผมก็ในกรณีมันก็เป็นการตลาดโดยตรง
ใช่
ซึ่งตัวถ้าหากมีการคัดค้านมาแล้วเนี่ยก็ต้องลบข้อมูลในส่วนนี้ทิ้ง
หรือไม่ก็ มีการโทรศัพท์มาบอกว่าเอ๊ะคุณมีรางวัลตึ๊ดๆๆอะไรก็ว่ากันไปนะครับผม
อันต่อมาเนี่ยสุดท้ายก็จะเป็นเรื่องของกฎหมายเนี่ยกำหนดให้ลบ
กฎหมายกำหนดให้ลบโอเคครับกฎหมายกำหนดให้ลบเนี่ย คุณทางอาจารย์บอลพอจะมีตัวอย่างไหม ถ้าไม่มี
กฎหมายกำหนดให้ลบส่วนใหญ่ที่เจอจะเป็นกรณีที่กฎหมายเนี่ยกำหนดว่าให้เก็บ ไว้แค่ขั้นต่ำอาจารย์เนี่ยอย่างเช่นตัว
อ๋อ
กฎหมายบัญชีซึ่งกำหนดให้เก็บขั้นต่ำ5ปีหรือว่าการทำทะเบียนลูกจ้างเก็บขั้นต่ำ2ปีเนี่ยถ้ามันเกิน2ปีไปแล้วเนี่ยทำอะไรได้บ้างอาจจะลบทิ้งก็ได้คือมัน
ใช่ไม่เก็บข้อมูลปีนึง ใช่
ผมมองหาเคสที่กฎหมายกำหนดว่าให้เก็บเฉพาะให้เก็บ1ปี
เป็น maximum
ไม่มีส่วนมากจะเป็นแค่
ไม่มี
maximum ที่บอกว่าให้เก็บขั้นต่ำประมาณนี้ฮะ
อ๋อน่า minimum อันนี้ minimum เนอะ
minimum ขั้นต่ำ
ก็คือขั้นต่ำเก็บ2 ปีแต่ถ้าจริงๆอะครับก็ถ้าสมมติเราเก็บขั้นกฎหมายกำหนดว่าระบุว่าเก็บขั้นต่ำ5 ปีเราจะเก็บ6 ปี7 ปีก็ได้แต่ขอให้มันมีอะไรกินขอให้มันมีกฎหมายหรือความจำเป็นที่รองรับเนาะแต่เมื่อใดก็ตามที่มันจะวกไปข้อหนึ่งว่า
อืม
เมื่อหมดความจำเป็นแล้ว
ครับผม
คุณจำเป็นจะต้องดำเนินการเอาข้อมูลนั้นออกไปหรือลบทิ้งไปนั่นเองนะครับผม
อืม ใช่ โอเค